เปิดดวงชะตาราศีมังกรนะครับ รวมไปถึงผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้ลัคนามังกร ในเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ ชาวราศีมังกรเองเนี่ยจริงๆแล้วภาพรวมดวงชะตาในแต่ละเดือนเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะปรับเปลี่ยนนะหรือเปลี่ยนแปลงในแบบที่ ฉีกจากเดิมมากนักนะครับ จริงๆแล้วเราก็ว่ากันเรื่องของดาวใหญ่เนี่ยที่สัมพันธ์กับดวงชะตา อย่างดาวเสาร์เองเนี่ยก็ยกย้ายนะไปอยู่ที่เรือนการเงินแล้ว ซึ่งเป็นดาวประจำตัว ดาวเสาร์ก็เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะครับ แต่ว่าเสาร์เนี่ยไม่ได้ทับแล้ว เสาร์จรไม่ได้ทับแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหรือว่าอะไรที่มันเครียดอะไรที่มัน กดดันนะหรือหนักๆเนี่ยนะครับ มันก็ได้เขาเรียกว่าได้ผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเนี้ยมันเป็นเรื่องของการที่เรียกว่าต่อยอดนะครับ ต่อยอดในสิ่งที่เราได้ทำมาก่อนหน้านี้สักปีสองปีก่อนหน้านี้นะครับ คราวนี้เนี่ยในเดือนตุลาคมนะครับจะมี เล็กๆน้อยๆครับยิบๆย่อยๆนะครับ เรามากันที่เรื่องของการงานก่อนนะครับ การงานธุรกิจครับของชาวราศีมังกรนะครับ ค่อนข้างที่จะ เห็นผลดีมากๆในช่วงครึ่งเดือนแรกต้องบอกอย่างนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ดาวศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ก็สถิตเป็นเกษตราธิบดีนะครับ สวยงามอยู่แล้วนะสวยงามนะครับ แล้วก็เข้มแข็งมั่นคงนะครับ ใครที่ทำงานอยู่แล้วนะครับทำงานประจำอยู่นะครับ ก็งานเนี่ยไม่เกินมือแน่นอนนะครับ ก็มีสามารถบริหารจัดการได้ สามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ ศักยภาพของคุณเนี่ยนะครับยังเหลือล้นนะสามารถที่จะ ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ โดยที่ไม่ได้มีผิดพลาดอะไร หรือถ้าผิดพลาดก็เป็นการผิดพลาดที่นะไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงนะครับ สามารถที่จะบริหารจัดการไปได้นะครับนะตามปกติเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยใน part ของการงานเนี่ยนะครับมันจะแบ่งเป็นครึ่งเดือนแรกและครึ่งเดือนหลังเลยนะครับ เนื่องจากว่า ครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่อนข้างดีนะแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยถามว่าแย่ไหมจริงๆมันไม่ได้แย่หรอกครับ มันสามารถที่จะ เป็นการงานที่ดีสำหรับเราได้ แต่ปัญหามันจะเยอะขึ้น มันอาจจะมีอุปสรรคบางอย่าง อาจจะมีปัญหาบางอย่าง มีความท้าทายบางอย่างที่เพิ่มเข้ามา งานมันจะยากกว่าเดิมครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ ในเดือนตุลาคมเนี่ยงานมันจะยากกว่าเดิม ถ้าในช่วงครึ่งเดือนแรก คุณรู้สึกว่างานมันง่ายนะรู้สึกว่าอะไรก็เข้าล็อกนะเข้าที่เข้าทางลงล็อกไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องบอกกันว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละรูปแบบกันนะครับ คืองานน่ะ สามารถที่จะทำได้แหละแต่ว่ามันก็จะมีนะปัญหาบางประการนะครับหรือว่าสิ่งที่เราต้องพลิกแพลงต้องซิกแซกนะต้องแก้ไขนะครับ เนื่องจากดาวการงานเนี่ยโคจรในวันที่สิบหกเนี่ยโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะครับตำแหน่งลาภะแต่เป็นประเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะแสวงหาลาภผลให้กับตัวคุณเองได้จากสัมมาอาชีพเนี่ยนะครับโดยที่คุณอาจจะต้องนะแก้ไขปัญหาบางอย่างเจอปัญหาก่อนคุณเข้าไปแก้หลังจากแก้แล้วได้ความสำเร็จกลับมาเป็นลาภผลให้กับตัวเอง ถ้าเกิดคนทำงานประจำนะครับก็อาจจะมีงานบางอย่างที่มันมีปัญหามีอะไรติดขัดบ้างนะครับก็อาศัยการแก้ปัญหาไปส่วนคนที่ทำธุรกิจ มีการค้าการขายทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์ คุณอาจจะได้รับการบรีฟมานะครับว่าเอออันนี้นะขอแบบนั้นแบบนี้เป็นงานที่ยากหน่อยหรือคุณทำไปแล้ว อาจจะต้องส่งกลับมาแก้นะครับเป็นการแก้งานนะแต่หลังจากแก้แล้วก็คือถูกใจลูกค้าก็ประสบความสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เสร็จภายในครั้งเดียวที่คุณทำนะฮะด้วยการงานเนี่ยดาวการงานเป็นประเกษตรแปลว่าไม่สมบูรณ์นะคือมันไม่ perfect ก็อาจจะต้องมีแก้ไขมีปรับแก้นะครับมีหลุดจากที่ที่เรา วางแผนไว้นะครับที่โฟกัสไว้สักนิดหน่อยอาจจะไม่เหมือนเดิมนะก็ต้องแก้ก็ต้องปรับกันไปบางอย่างอาจจะต้องปรับตามหน้างานปรับตามความเป็นไปได้นะครับนี่คือสโคปนะความหมายของคำว่าประเกษตรนี่คือมันไม่สมบูรณ์นะอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะไม่เป๊ะนะครับแต่ถามว่ามันสำเร็จถึงจุดหมายไหมสำเร็จนะครับ เพราะดาวการงานเนี่ยนะย้ายไปสถิตในตำแหน่งเรือนลาภะนะซึ่งเป็นลาภผลของเราเห็นไหมอ่าคือมีปัญหาหน่อยแต่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้นะครับ นี่คือการงานนะครับรวมไปถึงเรื่องของเอ่อการค้าการขายด้วยนะครับซึ่งถ้างานเกี่ยวกับการค้าการขายการเจรจาสมมุติว่าใครเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้านะคนกลางตัวแทนนายหน้านะครับค้าขายนะครับที่ดินรถยนต์ค้าขายอะไรก็ได้นะครับเป็นคนกลางซื้อมาขายไป ในอาชีพนี้นะครับค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางที่ดีเลยครับยอดเยี่ยมเลยครับเนื่องจากว่า ในเดือนตุลาคมนี้นะครับดาวแห่งการสื่อสารการเจรจาคนกลางนายหน้าเนี่ยอย่างดาวพุธเนี่ยนะครับสถิตนะดีนะครับสำหรับราศีมังกร ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับนะช่วงต้นเดือนเนี่ยสถิตเป็นมหาอุดในเรือนสุภะเลยมีความก้าวหน้ามีชัยชนะนะครับมีชื่อเสียงนะครับ พอหลังจากวันที่หกเนี่ยไปถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะครับสถิตเข้าเรือนกัมมะ ก็การงานจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวคุณจะต้องมีการเข้าไปนะติดต่อสื่อสารประสานงานกับคนหมู่มากมากยิ่งขึ้นพูดคุยเกี่ยวกับการงานนะเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายเป็นช่วงของการที่ต้องเจรจากันนะซะเป็นส่วนมากนะครับหรือนะครับถ้าไม่เจรจาก็จะเป็นเรื่องของงานเอกสารแล้วมีการเซ็นมีการ ลงนามกันนะโน่นนี่นั่นต้องมีเกิดขึ้นนะครับเรื่องของหนังสือสัญญาอะไรต่างๆนะครับมันมีนะครับเกี่ยวเรื่องธุรกิจการงานนะครับแล้วคราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คืออ่าประมาณสักวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าตุลานะเมื่อสักครู่นี้พูดผิดไปพูดว่าพูดไปยี่สิบหกนะครับก็คือต้องว่าต้องพูดว่าหกถึงยี่สิบสี่นะครับที่เป็นช่วงที่ดาวพุธเนี่ยนะครับย้ายเข้าราศีตุลพอหลังจากนั้นเนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบห้าครับดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ก็ยังได้ผลดีนะครับนะให้ผลดีสำหรับชาวราศีมังกรอีกนะครับนะเพราะว่าไปสถิตอยู่ในตำแหน่งลาภผลอยู่ในตำแหน่งลาภะ แล้วก็อยู่คู่กับดาวศุกร์ดาวการงานนะครับเป็นลาภผลถึงแม้ดาวศุกร์จะเป็นประเกษตรแต่ดาวพุธเนี่ยเป็นคู่ธาตุนะครับก็ถือว่าเหมือนมาช่วยกันเลยนะครับเหมือนมาช่วยเขาเรียกว่าเป็นอสีติธาตุนะฮะก็คือมีคนช่วยเหลือมีเพื่อนร่วมงานที่ช่วยเหลือเป็นอย่างดีมีเพื่อนร่วมอาชีพนะครับที่ช่วยเหลือนะชักนำกันไปในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการงานของชาวราศีมังกรเนี่ยรวมไปถึงลัคนามังกรเนี่ย แทบไม่ต้องห่วงเลยนะครับดูตามดวงแล้วเนี่ยถึงแม้จะมีอุปสรรคบางอย่างปัญหาให้ต้องแก้แต่มันไม่ครณามือของชาวราศีมังกรแน่นอนคุณสามารถที่จะทำแล้วก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับดูแล้วเนี่ยนะดาวประจำตัวก็เข้มแข็งนะครับอันนี้เนี่ยมันอาจจะมีช่วงครึ่งเดือนแรกบ้างที่นิดๆหน่อยๆว่านะคุณอาจจะมีความขัดแย้งหรือว่ามีความวิตกกังวลนะครับหรือว่ามีเรื่องราวของเรื่องส่วนตัวเนี่ยเข้ามา ก่อกวนใจนะทำให้หงุดหงิดใจบ้างเล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงสิบเก้าวันแรกของเดือนเนี่ยนะดาวอังคารเนี่ยยังตรีโกณกับดาวเสาร์ดาวประจำตัวอยู่นะครับก็เหมือนจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราต้องแก้ไขปัญหานะจุกจิกนิดนึงนะครับก็ไม่ไม่เหลือบ่ากว่าแรงอะไรนะครับอันนี้หมายถึงว่าอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นะครับที่มีผลต่อจิตใจเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดกันถึงเนื้องานจริงๆเนื้องานล้วนๆเนี่ยนะครับสบายๆนะครับมีปัญหาบ้างในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่สามารถแก้ได้นะครับ ต่อมาเนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องการเงินครับชาวราศีมังกรเป็นราศีที่มีสมาธินะครับโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง ถ้าเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยคุณก็จะแสวงหานะครับอะไรที่มันแบบเฮ้ยจะ make money ได้แบบนะให้เยอะที่สุดนะครับหรือถ้าเกิดคนทำงานประจำคุณไม่ได้มีรายได้ที่หวือหวาเพิ่มเติมมาคุณก็จะโฟกัสกับงานนะครับทำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะทำให้การเงินก็ยังมีเสถียรภาพอยู่หรือถ้าใครทำค้าขายนะงานอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะครับคุณก็จะมีโฟกัสนะที่ว่าเอ้ยไปหาสิ่งนั้นทำแล้วได้เงินเพิ่ม พัฒนางานตรงนี้นะครับเพื่อที่ได้ให้รายได้มันเพิ่มมานะครับก็จะมีไอเดียนะครับแล้วก็ความมุ่งมั่นในการหาเงินหาทองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอาจจะใช้ความวิริยะอุตสาหะหน่อยอาจจะต้องไป โฟกัสหรือดึงสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำได้ดีนะครับที่เคยสำเร็จมาก่อนเนี่ยนำกลับมาทำ นำกลับมาปัดฝุ่นใหม่นะครับรื้อฟื้นมันขึ้นมานะครับบางทีเนี่ยอาจจะกลับมาทำแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะหาเงินหาทองได้นะเรื่อยๆนะครับถ้าคุณมีการติดต่อประสานงานนะครับนะมีการพบปะผู้คนนะครับ มีการพูดคุยนะครับกับคนรอบข้างเนี่ยนะครับก็จะทำให้ช่องทางทางการเงินของคุณเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับจำไว้ว่าเงินอยู่ที่คนนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยถ้าคุณมีการพบปะพูดคุยนะครับนะกับเพื่อนฝูงหรือคนอื่นมากๆก็จะเป็นช่องทางทางการเงินนะครับที่ดึงดูดเข้ามานะครับเจอคนใหม่ๆนะครับก็จะมีช่องทางทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะครับนะหรือนะครับเจอคนใหม่ๆอ่าแต่ว่าอาจจะ เป็นลักษณะงานที่เป็นแบบเก่าก็ได้แต่อาจจะได้จากลูกค้าใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีทางการเงินเข้ามาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับนะเพราะฉะนั้นการเงินก็ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับสำหรับราศีมังกรนะครับหรือถ้าเกิดท่านนะที่ไม่ได้ทำงานนะครับหรือว่ามีหน้าที่นะครับเป็นแม่บ้านอะไรต่างๆนะครับก็จะถือว่าการเงินก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอาจจะได้จากคู่ครองอาจจะได้จากครอบครัวอาจจะได้จากบุตรหลานหรือบริวาร นะครับถ้าไม่ได้เป็นเงินที่เป็นตัวเงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าหรือได้ของขวัญบางชิ้นบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นดวงตรงนี้ไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับราศีมังกรนะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเราพูดเนี่ยไปแตะเรื่องของความรักมาแล้ว ความรักความสัมพันธ์ครับโดยพื้นฐานแล้วตลอดปีนี้นะครับแล้วก็ยาวไปถึงปีหน้าประมาณสักสามเดือนเนี่ยนะครับ ภาพรวมความสัมพันธ์ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับจริงๆอยู่ในเกณฑ์ดีมาตลอดเลย สี่ถึงห้า ปีนะครับในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแต่ก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีในช่วงนี้ในเดือนตุลาคมนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับชาวราศีมังกรนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนที่เปย์นะครับหรือว่าถ้าไม่ให้เป็นตัวเงินก็จะให้เป็นของขวัญนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตรงนี้อันนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับบางครั้งนะครับคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีไอเดียที่แปลกแหวกแนวอาจจะมีความคิดที่เอ่อเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ค่อยเหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับแต่ก็ปล่อยๆไปเถอะนะครับบางทีเนี่ยถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับมันเป็นความสุขของเขาเนี่ยนะเช่นเขามีไอเดียที่แบบอาจจะมีกิจกรรมที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับออกไปเที่ยวนะครับในสถานที่ที่คนอื่นเขาไม่ไปเที่ยวกัน <laughs> หรือว่าอยู่ทำอะไรที่แบบออกจะแปลกๆนะครับอาจจะดูขัดหูขัดตาไปบ้างนะครับก็อิทธิพลตรงนี้จากดาวมฤตยูนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ยก็ปล่อยปล่อยเขาไป <laughs> นะครับปล่อยปล่อยเขาไปเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยดูแล้วมันมันไม่ได้มีอะไรที่เสียหายอะไรนะครับแล้วคราวนี้ในแง่ของคนโสดถ้าราศีมังกรที่เป็นคนโสดอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจนะครับมีโอกาสเจอคนถูกใจทั้งในช่วงต้นเดือนเอ่อครึ่งเดือนแรกนะครับมีโอกาสที่จะเจอจากงานที่คุณทำมีโอกาสจะเจอจากที่เรียนเดียวกันนะครับบางคนทำงานด้วยกันนะแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปบางคนเป็นคนในแวดวงเดียวกันนะครับอาจจะไม่ได้ร่วมงานกันหรอกแต่ก็รู้จักกันและเป็นคนในแวดวงเดียวกันนะก็สามารถจะมี topic นะครับที่นำมาต่อยอดนะมาสนทนากันได้มีเรื่องราวที่มาคุยกันได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้หรือนะครับหนุ่มสาวที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะน้องๆหนูๆเนี่ยก็มีสิทธิ์นะมีโอกาสที่คุณจะพบเจอนะเพศตรงข้ามที่นะเรียนด้วยกัน ถ้าไม่เรียนห้องเดียวกันก็อาจจะเรียนที่สถาบันเดียวกันนะครับคณะเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับมันมีโอกาสมันจะมีสิ่งที่เชื่อมโยงนะครับเพราะว่าดาวรักใหม่เนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนะครับกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำหรือว่าภาระหน้าที่นะครับคราวนี้เนี่ยครึ่งเดือนแรกนะมีสิทธิ์ที่จะเจอแต่สำหรับคนโสดนะครับถ้าใครนะไปเจอคน รักใหม่นะครับ ไปเจอในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่คุณจะเจอคนที่มีตำหนินะครับ คนที่มีตำหนิคนที่ เคยใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะครับบางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมานะครับหรือเป็นคนมีเจ้าของนะมีแฟนอยู่แล้วอย่างนี้ คุณดาวรักใหม่เนี่ยนะได้ตำแหน่งโคจรประเกษตรเป็นลาภะนะครับมันจะมีความ ใกล้ชิดมันจะมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันมันจะรู้สึกว่าชอบพอแต่ว่าอาจจะ มีความไม่สมบูรณ์เกิดขึ้นเช่นเอ๊ะคนนี้ทัศนคติดีนะโอ้โหนิสัยดีมากเลยแต่ว่าเอ๊ะ ลักษณะบุคลิกภาพเขายังไม่โดนใจเราสักเท่าไหร่รูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยมันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งหรือว่าเจอคนนี้ถูกใจแล้วนะครับแต่ว่าอุ๊ยเขาดันมีแฟนอยู่แล้วนะครับเป็นอย่างนี้มันจะมีอะไรที่มันไม่สมบูรณ์นะครับหรือบางคนเจอกันโอ้โหคนนี้แบบ หน้าตาถูกใจมากเลยหล่อสวยมากเลยนะครับแต่ว่าโอ้โหทำไมมีนิสัยบางอย่างที่เรารู้สึกว่ายังกังวลอยู่นะ <laughs> ยังไม่ชอบเขาเท่าไหร่อะไรแบบนี้มันจะต้องมีอะไรที่แบบแบบภาษาแบบนะวัยรุ่นบอกสมกึกสมกักหน่อยอะไร <laughs> มันไม่ลงตัวนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็สำหรับคนโสดเองก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะเจอคนที่เข้ามาแต่ว่านะมีจุดบกพร่องบางประการนะครับมีตำหนิบางประการแล้วก็มาดูว่าคุณเนี่ยรับได้หรือเปล่าจุดบกพร่องตรงนั้นมันร้ายแรงหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ร้ายแรงก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้แต่ถ้ามันร้ายแรงเกินไปและเป็นจุดที่เราเนี่ยไม่ชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวมันก็มีคนใหม่ๆเข้ามาอีกนะครับเออนี่คือความรักความสัมพันธ์นะครับรวมไปถึงถ้าพูดเรื่องความรักก็พูดเรื่องหุ้นส่วนด้วยนะครับใครที่ทำธุรกิจแล้วมีหุ้นส่วนเนี่ยก็เช่นเดียวกันช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยหุ้นส่วนนะครับค่อนข้างที่ support สนับสนุนในเรื่องการงานธุรกิจของคุณเนี่ย ไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับการงานธุรกิจของคุณนะครับจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับส่วนหนึ่งมาจากหุ้นส่วนที่สนับสนุนนะครับแต่หลังจากครึ่งเดือนแรกผ่านไปเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยหุ้นส่วนยังสนับสนุนอยู่ครับแต่ว่าอาจจะมีความติดขัดบางประการ หรือว่าความบกพร่องบางประการนะมีปัญหาเพิ่มขึ้นมีความท้าทายเพิ่มมากขึ้นแต่สามารถที่จะก้าวผ่านตรงนั้นไปได้ครับก็คือคุณกับหุ้นส่วนก็ต้องร่วมมือกันแก้ปัญหานะครับแล้วผ่านไปให้ได้นะผลตอบแทนได้แน่นอนนะปลายทางถือว่ายอดเยี่ยมแต่ว่าระหว่างทางอาจจะมีปัญหาหน่อยแค่นั้นเองนะครับนี่คือความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนคู่สัญญานะต่อมาเนี่ยในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยสบายๆต้องบอกอย่างนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะมีนะเรื่องของนะการฟกช้ำดำเขียวเล็กๆน้อยๆนะครับเหตุเพศภัยนะครับจากของมีคมหรือว่านะของที่เป็นของแข็งเล็กๆน้อยๆเบาๆนะครับแล้วก็ใครขับรถเนี่ยอาจจะมีเรื่องของนะยวดยานพาหนะอาจจะต้องนะมีไปซ่อมแซมนะครับอาจจะมี maintenance นิดๆหน่อยๆนะครับบางคนแค่ไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะไปเก็บสีเล็กน้อยนะครับไปเปลี่ยนยางนะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้หนักอะไรนะครับหลังจาก อังคารย้ายมาเล็งลัคนาราศีนะครับก็อาจจะยังมีเรื่องพวกนี้อยู่แต่เบาลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกคือสิบเก้าวันแรกอาจจะมีนะครับความติดขัดในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับหรือว่าถ้าเป็นสุขภาพก็เกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นนะครับฟันนะครับกระดูกและฟันอะไรแบบนี้นะครับก็เล็กๆน้อยๆแต่พอหลังจากสิบเก้าตุลาคมแล้วเนี่ยนะอังคารมาเล็งลักเนี่ยเรื่องอุบัติเหตุพอมีเล็กๆน้อยๆเหมือนกันแต่ว่าเบาลงกว่าเดิมนะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องโชคลาภก็ต้องบอกเลยว่าโชคลาภของชาวราศีมังกรเนี่ยนะในช่วงต้นเดือนหรือในช่วงแบบว่าสักวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือ เอ่อมันยังไม่ได้มีดาวดวงไหนที่จะที่จะโดดเด่นอะไรมากมายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไปโดดเด่นในเรื่องของการงานซะมากกว่านะครับคุณจะได้ลาภผลที่ผ่านผ่านมาทางการงานผ่านมาทางธุรกิจมากกว่านะครับแต่คราวนี้พอนะดาวเนี่ยยกย้ายนะครับในวันที่สิบหกนะครับตอนเช้านะปรากฏว่าดาวยกย้ายดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายนะครับเข้าสู่ตำแหน่งลาภะอันนี้ก็ถือว่ามีลุ้นเลยนะครับมีลุ้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นประเกษตร คุณอาจจะมีลุ้นได้จากสิ่งที่มันชำรุดเสียหายนะครับหรือลาภผลที่คุณได้เนี่ยมันอาจจะเป็นลาภผลที่มันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันอาจจะมีตำหนินิดหน่อยเช่นถ้าคุณจะถูกเนี่ยนะลาภลอยเนี่ยหรือสลากไทยคุณอาจจะถูกเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยนะไอตัวที่ซื้อเยอะๆเนี่ยมันไม่ถูกนะครับหรือบางทีให้ระวังนะครับบางทีอ่ามันจะมีนะอ่าถ้าคุณเล่นตามช่องทางธรรมชาติบางทีถูกแล้วเขาไม่จ่ายนะครับระวังให้ดีหรือบางทีแบบไปซื้อผิดมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็คือดาวศุกร์เนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งลาภะแต่เป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์ อ่าแล้วคราวนี้เรื่องโชคลาภเนี่ยมันจะดูแล้วนะ ตามเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะในช่วงวันที่สิบหกเป็นต้นไปสูงในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าสูงขึ้นกว่าครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกนะครับมีเป็นเรื่องงานนะเรื่องโชคลาภหรือลาภผลเนี่ยเป็นเรื่องงานครึ่งเดือนหลังนะครับมีเกณฑ์ลาภลอยนะครับอาจจะได้มาจากพวกของที่ชำรุดเสียหายอาจจะได้มาจากความเจ็บป่วยอะไรแบบนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจาะกันเรื่องโชคลาภต่างหากนะครับในคลิปที่หมอแมนเจาะเรื่องโชคลาภให้วันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เอาละครับสรุปแล้วจริงๆมังกรนะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับอะไรที่แบบสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ย เอ่อถ้าเกี่ยวเรื่องงานนะครับคุณก็แสวงหาได้อยู่แล้วหรือสามารถต่อยอดจากสิ่งเก่าก็ได้นะครับนะอาจจะเจอลูกค้าใหม่ๆอะไรแบบนี้นะแล้วก็เรื่องของการเงินถือว่ามีเสถียรภาพนะครับหาได้เรื่อยๆหรือถ้าถ้าไม่ได้หาเองนะครับก็มีคนสนับสนุนอุปถัมภ์อยู่เรื่อยๆนะครับดาวพฤหัสก็สถิตดีนะครับเป็นจุลจักรพฤหัสแปลว่าผู้ใหญ่นะครับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับก็อาจจะปล่อยให้แฟนคุณมีโลกส่วนตัวบ้างนะครับทำกิจกรรมที่ชอบบ้างไม่เหลือบากกว่าแรงไม่ได้เดือดร้อนนะครับแล้วก็สุขภาพระวัง <coughs> เรื่องสุขภาพก็อาจจะระมัดระวังเกี่ยวเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็นฟันนะครับแล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เยอะไม่เยอะนะครับแล้วก็เรื่องโชคลาภนะครับก็มีลุ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังมากกว่านะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดนะครับของดวงรายเดือนนะครับดวงราศีมังกรในเดือนตุลาคมสองห้าหกเจ็ดครับ